เปิดภาพล่าสุดออร่าเจ้าสาวจับคิมเบอร์ลี่ ถ่ายกล้องฟิล์มมุมไหนก็สวย เรียกได้ว่าคู่ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดง หมากปริญ และคิมเบอร์ลี่ ที่ก่อนหน้านี้ควงแขนเกี่ยวก้อยไปดินเนอร์สุดโรแมนติก ฉลองความสุขครบรอบ 9 ปี ที่รักดูแลและเคียงข้างกันมาตลอด ซึ่งขณะนี้ได้ฤกษ์แต่งเรียบร้อยแล้ว โดยจะมีการจัดงานแต่งสองประเทศที่ต่างประเทศและที่ประเทศไทย ในช่วงเดือนกันยายนกับเดือนพฤศจิกายนนี้ ที่จะจัดต่างประเทศด้วยนั้น เพราะญาติของคิมเบอร์ลี่ก็อยู่ในแถบนั้นด้วย พองานเสร็จปุ๊บก็อาจจะไปเที่ยวต่อด้วย ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพตัวเองลงบนอินสตาแกรมเป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องฟิล์ม พร้อมข้อความระบุว่า คลูดี้สกุระ 23 ความสุขของเบอร์ลี่ พร้อมทั้งเช็คอินที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิ รูปสีสวยมาก จึ้งสุดๆ สวยจัง สงสัยตามไปบ้างดีกว่า ไม่มีคนเลยอ่ะ โดนจับกินหมดแล้วอ่ะ นางงามดอกไม้คนเดียวในดวงใจพี่หมากค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณสยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ Line ID วินัย 182549 หรือส่งทางอีเมล twsofficial182549@gmail.com